ด่วนสิ่งอัปมงคลห้ามมีในบ้านเด็กขาดระวังชีวิตล่มจมทำมาหากินไม่ขึ้นอาจเป็นนี่สินทั้งชีวิตให้เราท่านได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้ท่านได้ทำได้ถูกต้องสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัเรียนิตรมิทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ทำฟังสบายด้วยนะคะสิ่งอัปมงคลห้ามมีในบ้านเด็ดขาดระวังชีวิตล่มจมหากินไม่ขึ้นคนโบ,โบราณมักมีความเชื่อต่างๆหลากหลายบางก็เพื่อกุศโลบายบางประการเพื่อเอาไปสอนลูกสอนหลานของคนรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ถือปฏิบัติมา และอีกทั้งอาจเพื่อเสริมมงคลและโชคลาภให้แก่ชีวิตสิ่งหนึ่งที่เราหยิบมาในวันนี้คือเรื่องราวของขลังความเชื่อที่มีมาแต่ช้านานคนโบราณนิยมมีและพกติดตัวไว้เพื่อเป็นสิริมงคลและแน่นอนว่ามีสิ่งของบางอย่างที่ไม่ควรมีด้วยเช่นกันหากบ้านไหนมีจะสร้างความฉิบหายวายวอดให้กับบ้านหลังนั้น สิ่งอัปมงคลห้ามมีในบ้านเด็ดขาดระหว่างชีวิตล่มจมหากินไม่ขึ้น 1. ชูชกชูชกคือพระเทวทัตกับชาติมาเกิดพระเทวทัตก็คือคนเลวในสมัยพุทธกาลที่เป็นคนวางแผนจัดการพระพุทธเจ้าและโดนพระแม่ธรณีส่งลงนรกหากผู้ใดมีไว้หรือได้มาโดยรู้เท่าไม่ถึงการให้นำไปฝังดินเท่านั้นหรือบริเวณจากชายตามถนนให้คนเหยียบสะลงไปในนรก การบูชาชูชกเป็นเรื่องไม่ถูกต้องเพราะพระพุทธเจ้าสอนให้บูชาบุคคลที่ควรบูชาสำหรับชูชกเป็นคนที่ไม่ควรบูชาในคำพีพระไตรปิฎกระบุไว้ชัดเจนว่าชูชกเป็นบุรุษโทษไม่มีความดีสักข้อเลยไม่ควรที่จะหยิบยกมาเชิดชูบูชาเราควรบูชาบุคคลที่เป็นมงคลแก่ชีวิตไม่ควรยกย่องคนชั่วอย่างชูชกซึ่งเป็นคนทุจริตคดโกงเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวไม่รู้จักพอเป็นต้น ในที่สุดชีวิตชูชกก็ตายอย่างน่าสมเพชเวทนาเพราะกินจนท้องแตกตายปรากฏการณ์นี้สะท้อนภาพสังคมอันตกต่ำทางสติปัญญาจริยธรรมและคุณธรรมอีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมแห่งการขอไม่อยากเป็นผู้ให้และเรื่องนี้อาจารย์แม่ชีมุติยาบอกว่าเราควรบูชาคนดีผู้ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติหรือการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีให้เราประพฤติปฏิบัติตามจึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต เราควรยึดหลักอิทธิบาทสีไม่ควรพึ่งพาอิทธิฤทธิ์ปฏิหารการบูชาชูชกยังถือว่าผิดหลักกฎแห่งกรรมถ้าเราอยากประสบผลสําเร็จจะต้องปฏิบัติตามคนดีไม่ใช่ไปกลับไว้คนไม่ดีหรือเอาอย่างชูชกซึ่งเป็นคนไม่ทํามาหากินเอาแต่ได้เจ้าเล่ปิ้นป้อนหลอกลวงนอกจากนี้อดีตชาติของชูชกยังเป็นพระเทวทัตซึ่งเป็นพุทจ้องทํร้ายพระพุทธเจ้า,ก,าก่อกรรหนกัก จนทําให้พระพุทธเจ้าห้อเลือดเนื่องจากการกลิ้งหินก้อนใหญ่หมายปลงชีวิตพระพุทธเจ้าและทําให้พระสงฆ์แตกแยกเป็นบาปก,กรรมที่ทําให้พระเทวทัตต้องถูกทรณีสูบหลงไปชดใช้กรรมในเอเวจีมหานรกพระอาจารย์เกจิชื่อดังได้ให้ข้อคิดเรื่องนี้ไว้ว่าการปลุกเสกรูปชูชกขึ้นมาเป็นวัตถุมงคลสะท้อนให้เห็นถึงความเสื่อมทางสังคมไทยที่เห็นกงจากเป็นดอกบัว โดยผู้สร้างชูชกผลิตชุดคํำอธิบายขึ้นมาอ้างว่าชูชกมีส่วนดีที่ทําให้พระเวสสันดรสําเร็จบำเพ็ญเพียรบารมีจนเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผลและตีความหนังสือไม่แตกเพราะฉากสุดท้ายในชีวิตของชูชกหลังจากขอกันหาชาลีได้แล้วชูชกมาเริ่มง,งานเลี้ยงแต่ท้องแตกตายเพราะกินไม่รู้จักพอดังนั้นการบูชาชูชกคือการบูชาความโลภ คนที่ควรได้รับการบูชาคือพระเวสสันดรเพราะเป็นต้นแบบของผู้ให้ 2. กุมารหรืออสุร,รกายที่เกิดจากการทำแทง้งวิญญาณเหล่านี้มีเวรมีกรรมต้องไปผุดไปเกิดเพื่อชดใช้กรรมกุมารเหล่านี้ไม่ใช่เทพและไม่มีทางช่วยเหลือมนุษย์ได้ จึงไม่ควรนำมาอยู่ในบ้านท่านผู้ฟังคะกุมารทองเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของไทยเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่มาของกุมารทองมาจากการเลี้ยงพูดผีปีศาจไว้ใช้งานโดยกุมารทองจะเป็นวิญญาณของเด็กผู้ชายหากเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่คนเลี้ยงไว้จะเรียกว่าหงพราย กุมารทองนั้นแรกเริ่มเดิมทีมาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่หรือที่เรียกว่าตายท้องกลมผู้มีวิชาอาคมจะไปนำหาวิญญาณเด็กนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูกจากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณระบุถึงการทํากุมารทองสรุปว่าต้องหาหญิงที่ตายท้องกลมแล้วประกอบพิธีกรรมผ่าเอาศพทารกในท้องนั้น มาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณแล้วจึงลงมือลงรักปิดทองให้ทั่วโดยเหตุผลนี้จึงเรียกว่ากุมารทองต่อมาสภาพสังคมและวัฒนธรรมพัฒนาไปมากขึ้นทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีและสร้างกุมารทองขึ้นโดยใช้ดินเจ็บป่าช้าไม้รักซ้ หรือไม้ม่ยมบ้าใบจนถึงโลหะและสร้างเป็นรูปกุมารแล้วปลุกเสกตั้งจิตทาทั้งสี่และเรียออาการ32ให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมากุมารทองปัจจุบันนิยมสร้างเป็นรูปเด็กลักษณะเป็นเด็กไว้จุกนุ่งโจงกระเบนอย่างโบราณกลายเป็นเครื่องรางของขลังเชื่อเป็นว่าเสมือนวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารน,นั้น ผู้บูชาต้องเลี้ยงดูเหมือนลูกของตนต้องให้ข้าวให้เส้นสวงและต้องเรียกกินข้าวด้วยทุกครั้งและปัจจุบันก็มีข่าวได้ยินกันว่ามีการเอาเด็กมาดองเพื่อจะทำเป็นกุมารทองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งแต่อาจเป็นเพราะความเชื่อของคนไทยที่มีมานานเกี่ยวกับเรื่องนี้จึงไม่สามารถห้ามไม่ให้คิดว่า เรื่องแบบนี้สามารถช่วยส่งเสริมให้พวกเขาอยู่ดีมีสุขหรือป้องกันภัยอันตรายแต่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ของแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากลบหลู่เช่นกันแต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่งมงายต่อต้านเหตุการณ์นี้อย่างไรเรื่องของความเชื่อนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ขอแนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดอยู่ที่ตัวบุคคลควรใช้วิจารณญาณพิจารณาว่าควรหรือไม่ควร 3. ตั้งหิ้งพระบูชาเหนือขอบประตูตำแหน่งที่เหมาะกับการตั้งหิ้งพระบูชาคือบริเวณที่ค่อนข้างเงียบสงบและต้องตั้งในที่ที่มีผนังทึบตัน หรือให้หลังหิ้งพระที่มีที่พิงอันมั่นคงแน่นหนาการตั้งหิ้งพระบูชาไว้เหนือขอบประตูถือว่าเป็นจุดเสียเพราะบริเวณน,นั้นมีคนเดินผ่านไปมามีพลังเคลื่อนไหวจะส่งผลเสียต่อพลังศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผู้ที่อาศัยมีแต่ความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญท่านผู้ฟังคะการจัดห่วงจุ้ยหิ้งพระจัดอย่างไรให้เหมาะสม สำหรับคนที่อยากตั้งหิ้งพระและจัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในบ้านหรือคอนโดเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัววันนี้เราขอแนะนำดังนี้3.1ตำแหน่งหิ้งพระควรหันหน้าไปทางทิศเหนือเพราะเชื่อกันว่าทิศทางสวรรค์อยู่ทางทิศเหนือฉะนั้นหากคุณจะตั้งหิ้งพระหรือกำลังสร้างหิ้งพระก็ควรจะอยู่ที่เหนือของห้องรับแขก หรือทางทิศเหนือของบ้านโดยพื้นที่ส่วนนี้สามารถวางพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆรวมทั้งกรอบรูปและยันต่างๆได้หมดเลย 3.2. หิ้งพระควรหันหน้าไปทางประตูนอกจากควรจัดห้องพระหรือหันหิ้งพระไปทางทิศเหนือของบ้านแล้วหิ้งพระและมุมไหว้พระของคุณควรอยู่ใกล้ประตูทางเข้าบ้าน โดยหันหน้าชนกับประตูบ้านซึ่งตามหลักมวงจุย้ยตำแหน่งนี้ถือว่ามีเรื่องดีและเสริมความเป็นสิริมงคลให้บ้านได้มากที่สุดไม่ว่าคุณเองหรือแขกที่เดินเข้าบ้านก็ต้องแสดงความศรัทธาหิ่งพระก่อนเป็นอันดับแรกอีกทั้งการวางตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บริเวณน,นี้อย่างเชื่อกันว่าจะช่วยปกปักรักษาคนในบ้านให้แคล้วคลาจากอันตรายทั้งปวง 3.3ต้องอยู่สูงและสะอาดสะอ้านเมื่อตั้งใจอยากบูชาพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในบ้านแล้วคุณก็แสดงความเคารพศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านอย่างเต็มที่ด้วยโดยควรจัดหิ้งพระให้อยู่สูงจากพื้นอย่างน้อยห้าฟุตพร้อมกันนั้นก็ต้องหมั่นทำความสะอาดพระพุทธรูปและหิ้งพระเป็นประจำ3า สถานที่ต้องโล่งกว้างและเหมาะสมส่วนมากแล้วถ้าเป็นหิ้งพระมักจะอยู่บริเวณโถงของบ้านหรือในห้องรับแขกที่มีพื้นที่โล่งกว้างเนื่องจากเป็นส่วนกลางของบ้านที่ทุกคนจะมารวมตัวกันอยู่บ่อยๆพลังงานที่วนเวียนอยู่ตรงนี้เลยต้องสะอาดและมีพลังด้านดีอยู่ค่อนข้างมากพอสมควร 3. 5ห้า ไม่ควรวางตำแหน่งหิ้งพระหันหน้าเข้าบ้านไม่ว่าจะเป็นรูปพระพุทธรูปเครื่องรางของขลังยนันรูปปั้นและสัญลักษณ์หรือตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถือว่ามีพลังแห่งตัวเองอย่างแรงกล้าฉะนั้นเราก็ควรจัดทิศทางในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หันหน้าออกไปเพื่อจะได้ใช้พลังงานด้านดีครอบคลุมพื้นที่บ้านทุกตารางนิ้ว แต่ถ้าหันหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้านหรือวางแอบอยู่หลังโต๊ะอาหารโซฟาหรือปลายเตียงพลังงานในบ้านอาจตีกันให้วุ่นวายซึ่งหากต้องการแก้เคล็ดก็ต้องทำด้วยการหาฉากกัน้นหรือปลูกต้นไม้เป็นฉากขั้นเอาไว้ก็ได้ 3.6. หิ่งพระควรอยู่จุดกลางของบ้านตามหลักของฮวงจุ้ยแล้ว จุดศูนย์กลางของบ้านจัดเป็นหัวใจสำคัญที่ส่งผลกระทบถึงสุขภาพร่างกายความมั่นคงและความสุขของผู้อยู่อาศัยภายใต้ชายคานั้นๆเราจึงได้แนะนำให้วางหิ้งพระในจุดศูนย์กลางของบ้าน 4. เสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน หากว่ามีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงกับหน้าบ้านพอดีถือเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนักทำให้บ้านของคุณขาดพลังความสมดุลมีผลให้สภาพจิตใจไม่ปกติโมโหงุดหงิดง่ายและมักออกอาการเกรี้ยวกราดอยู่เสมอทำให้ขาดโชคลาภหางมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ด้านหน้าบ้านหรือด้านข้างของบ้านพลังของคลื่นไฟฟ้า จะส่งผลต่อระบบโลหิตภายในร่างกายทําให้โลหิตหนืดเม็ดโลหิตอาจผิดปกติเกิดโรคที่หาสาเหตุไม่ได้หรือโรคเรื้อรังวิธีแก้ให้หาลูกแก้วคริสตัลหรือโมบายมาแขวนหน้าประตูบ้านเพื่อช่วยสะท้อนและกระจายสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากบ้านไม่นอนในห้องที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้า ปลูกต้นไม้ให้สูงบางเสาไฟฟ้าและติดธงชาติให้โบกสะบัดพัดพลังงานให้กระจายความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขในทุกๆวันเทินสาธุ